ภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ก็คุยกันว่าเอ๊ะ เรา จะทำจำเรานักศึกษามากเกินไปหรือเปล่าจนนักศึกษาเครียดนะคะคือพอมาตอนนี้ก็ปล่อยกันเต็มที่มากเลยนะคะคือไปกดดันจากไหนมาก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยเห็นภาพที่แบบทุกคนสนุกสนานกันนะคะอะไรนะบัญชีบริหาร คงหลายวิชาค่ะคงไม่ใช่แค่บัญชีบริหารนะคะคือสาเหตุของความเครียดคงมาจากหลายวิชานะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ครูปิดงานนี้ครูจะดีใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าอย่างที่บอกว่าครูแทบไม่เห็นภาพของคำว่าบัญชี4ปีบัญชี2ปีนะคะคือทุกคนคละรวมกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามอันนี้คือความภูมิใจอย่างหนึ่งของกีฬาตัวนี้นะคะเพราะงั้นก็ที่ผ่านมาก็ครูก็ทำได้ดีนะคะแล้วก็ ขอให้เห็นภาพอย่างนี้ต่อๆไปนะคะอยากมีครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ปัจจุบันปี 4ที่จบไปแล้วนะคะก็กลับมาเยี่ยมรุ่นน้องได้นะคะปีหน้าเรามีกีฬานี้เราก็มาร่วมสนุกสนานกันอีกนะคะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เรากลับมาพบกันนะคะกลับมาเยี่ยมบ้านเรานะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอปิดกีฬานะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ แปล